ค่ะมาดูเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพังงากันบ้างนะคะค่ะแม่เต่ามะเฟืองค่ะแม่ลำปีนะคะได้โชว์ตัวขึ้นมาวางไข่เป็นของขวัญวันปีใหม่ที่หาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะ นายปารภแปลงงานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะคะร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 2 จังหวัดภูเก็ตค่ะได้สำรวจการขึ้นวางไข่ของเต่าทะเลโดยใช้อากาศยานไร้คนขับนะคะพบแม่เต่ามะเฟืองกำลังวางไข่บริเวณชายหาดท้ายเหมืองในพื้นที่อุทยานค่ะโดยในครั้งนี้ค่ะนับเป็นการพบการขึ้นวางไข่เป็นรังที่ 5 ของอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะคะรังที่ 6 ของฤดูกาลค่ะจากการวัดพบความกว้างของกระดอง 105 เซนติเมตรความยาวกระดองค่ะ 180 เซนติเมตรพบตำหนิบริเวณปลายพายด้านซ้ายแหว่งเล็กน้อยและมีการถ่ายภาพค่ะเพื่อเป็นการยืนยันอัตลักษณ์หลังจากแม่เต่าได้เดินกลับลงทะเลนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการขุดย้ายไข่เต่าเนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียและน้ำทะเลจะท่วมถึงค่ะความลึกของก้นหลุมไข่ 80 เซนติเมตรความกว้างของหลุมไข่ 27 เซนติเมตรค่ะพบไข่ทั้งหมด 120 ฟองนะคะแล้วก็เป็นไข่ที่สมบูรณ์ 78 ฟองไข่ลม 42 ฟองไข่เต่ามีขนาด 5.42 เซนติเมตรค่ะทั้งนี้นะคะก็ได้มีการย้ายไข่เต่ามะเฟืองไปฟักในจุดที่สะดวกต่อการดูแลบริเวณหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้นะคะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าท้องทะเลของภาคใต้ของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดนะคะว่าทะเลไทยทะเลอันดามันของเรามีความอุดมสมบูรณ์และเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นในพื้นที่ของจังหวัดพังงาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ